ก็ยังให้เป็นภูกระดึงอยู่ครับผมเพราะว่ามันมันเป็นทริปที่เรารู้สึกว่าถ้าถ้าเป็นสถานที่อื่นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะนั่งรถไปถึงสถานที่เลยแล้วก็แบบไปไปใช้ชีวิตเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นภูกระดึงเรารู้สึกว่าตอนนั้นเราได้มีโอกาสไปกับเพื่อนๆด้วยแล้ว story ระหว่างทางตั้งแต่ขึ้นจนถึงข้างบนอ่ะมันมีอะไรหลากหลายหลากหลายอย่างมากมันเลยรู้สึกว่าเป็นเป็นทริปที่รู้สึกตราตรึงใจเราแล้วก็อยากจะพาทุกคนไปแล้วกันแล้วเราก็อยากจะไปซ้ำอีกรอบหนึ่งด้วย
อ่าก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากไปซ้ำแสดงว่ายังติดใจกับกิจกรรม adventure อยู่แล้วก็อยากพาเหล่าพี่ๆแฟนคลับไป
ใช่ครับ
adventure ด้วยกัน มีแรงไปขึ้นภูกระดึงกันไหมคะ
ไปกับเพื่อนครับผมไปกับเพื่อน
พี่เตยคะมีที่สถานที่ท่องเที่ยวไหนแนะนำไหมนอกจาก
อ่าถ้า
เอาเป็นเอาเป็นอะไรดีเอาเป็นเอาเป็นยากเหมือนกันนะอะไรนะครับ
เมนูไหนที่น้องกลัฟกินบ่อยที่สุด
กะเพราครับ
นอกเหนือจากกะเพราสิคะเมื่อกี้บอกไม่เอากะเพราแล้วอ่า
อ่าไข่ดาว
ถ้าอยาก
ไม่ได้ไม่ได้เอาเป็นอ่าก๋วยเตี๋ยวก็ได้อ่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวตะกี้เห็นพี่เขาพูดถึงสุโขทัยก็นึก
ก๋วยเตี๋ยว
อ่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยใช
นึกถึงก๋วยเตี๋ยว อ่าครั่บคิดว่าน่าจะเป็นเมนูที่ทุกคนน่าจะเคยทานแล้วก็รู้สึกว่ามันมันมีรสชาติที่แตกต่างกันในแต่ละที่แต่ละที่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้อ่าแนะนำเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วกันก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือสุโขทัย
อ่าใช่ โอ้ อ่าก๋วยเตี๋ยวเรือสุโขทัยด้วยอ่า
โอเคเดี๋ยวเรือสุโขทัย ค่ะ จริงๆแล้วถ้าไปสุโขทัยมีอีกหนึ่งเมนูที่เอ่อมีลักษณะคล้ายก๋วยเตี๋ยวเลยก็คือข้าวเปิ๊บอ่าข้าวเปิ๊บ
อ่าใช่ ข้าวเปิ๊บ
เป็นยังไง
ที่บ้านนาต้นจันทร์ก็จะเป็นแป้งใช่ไหมพี่เตยเคยลองชิมไหมคะ
ข้าวโอ้ข้าวเปิ๊บนี้พี่ชอบมากข้าวเปิ๊บจะเป็นแป้งซึ่งข้างในชอบ
อืม
pamper น้องใช่
อ่าใช่ครับ
คือจริงๆเดี๋ยวนี้เนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่หรือว่าโรงแรมที่พักร้านอาหารก็ welcome สัตว์เลี้ยงเพราะจริงๆสัตว์เลี้ยงก็เหมือนสัตว์เหมือนไม่ใช่เหมือน
อ่า
เหมือนครอบครัวของเรานะคะใช่
ใช่ใช่เห็นหลายที่มากที่แบบเป็น pet friendly ครับผมเยอะมาก
ใช่เป็น pet friendly นะคะก็เปลี่ยนให้น้องอยู่ในห้องนอนเป็นห้องโรงแรมก็ได้นะคะใช่ค่ะ
ครับ ได้เลย
เดี๋ยวจะรบกวนพี่ๆทางด้านหลังถ้าสมมติว่าใครอยากยืนนะคะจะรบกวนยืนทางด้านข้างนิดนึงนะคะแต่ถ้าไม่งั้นสะดวกก็นั่งลงก็ได้เพราะว่าน้องกลัฟยังอยู่กับพวกเราอีกนานนะคะออร่าความหล่อมันทะลุไปถึงข้างหลังแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงค่ะได้ค่ะ
ครับ
โอเค เมื่อช่วงเช้าที่เราเห็นกันก็คือน้องเดี๋ยวพอเอ่อคลิปนี้นะคะเผยแพร่ก็อย่าลืมไปติดตามกันได้นะคะ
ได้ค่ะ
ทางช่องทาง
ค่ะ
Facebook YouTube นะคะ X TikTok รวมถึง Instagram กดติดตามไว้เลยนะคะ แล้วก็น่าจะประมาณต้นต้นเดือน
ครับ
ต้นเดือนหน้านะคะ
กันยาใช่ไหมคะ
หรือว่าต้นปีหน้า
ต้นเดือนหน้าค่ะ
อ๋อต้นเดือนหน้านะครับ
ใช่ค่ะกันยา
ไม่ทายไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะแบบว่าคิดถึงไม่ไหวนะ
โอเค
ใช่ค่ะ
คะต้นเดือนหน้านะคะเดี๋ยวก็ได้เจอเจอกันนั่นเองโอเคค่ะอ่ะตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการพูดคุยไหมคะ
อ่ะ
ช่วงสุดท้ายของการพูดคุย
พูดคุยพูดคุยเฉยๆพูดคุย
ของการพูดคุย
พูดคุยยังไม่จบยังไม่จบค่ะ
ช่วงสุดท้ายของการพูดคุยก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงต่อไป
ใช่
เดี๋ยวให้น้องกลัฟฝากผลงานนะคะพี่เตย
ค่ะ
ต้นปีหน้าอันนี้ต้นปีหน้าของจริงครับผมก็เป็นภาพยนตร์เรื่องวันทองครับก็มีพี่หมากพี่อิงร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยครับผมแล้วก็จะอาจจะเป็น
ค่ะ
เอ่อเพลงละครแล้วกันครับผมก็เดี๋ยวจะมีมาให้รับชมเรื่อยๆแล้วก็ฝากติดตามอสทแล้วก็ทททด้วยเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมกับทางพี่ๆออกมาเรื่อยๆเนี่ยแหละครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคนะคะ ก็อย่างที่น้องกลัฟบอกนอกจากผลงานอยากที่จะอยู่กับทุกคนตลอดไปนะคะ มาชมภาพความสวยงามนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวสวยๆให้ทุกคนได้ออกไปเดินทางท่องเที่ยวกันค่ะ
ได้ค่ะมีเรื่องนะค่ะ
รอดูตอนครบร้อยปีนะครับ ตอนนั้นผมก็จะ ประมาณเจ็ดสิบ
โอ้
อยู่ด้วยกันก่อน อยู่ด้วยกันก่อน อยู่ด้วยกันก่อนครับอยู่ด้วยกัน
ใช่ ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ก็งั้นเดี๋ยวพี่เตย
มาครับมาครับ ระวังตัว
เราไม่ต้องออกจากหน้านี้ใช่ไหม เราอยู่หน้านี้แล้วใช่ไหม
มาเริ่มครับ Easy easy ครับอันนี้ easy อันนี้ easy มาก เน็ตครับเน็ตเน็ต บางคนยังหมุนอยู่เลยครับ มีใครตอบไม่ทันบ้างครับตะกี้
โอเค
ของของบางคนโจทย์ยังไม่ขึ้นเลยครับ ใช่ครับ ยังไม่ได้ตอบเลยครับ
ฟ้องฟ้องฟ้องแทน
อ่ามีมีคนหลุดคนหนึ่งครับมีคนหลุดคนหนึ่ง
เริ่ม
มีใครมีใครยังไม่ได้บ้าง
คะแนนเยอะยิ่งดี
ได้ไหมครับได้ไหมครับ ได้แล้ว
เราก็ใกล้กันมากเลยนะเราดึงเน็ตกันเอง
มันดึงเน็ตกันเองเนี่ยคนแต่ว่ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยเน็ตดึงกันมาก พี่กราฟอยู่ตรงนี้แหละช่วยพี่ตอบหน่อย
วนไปเรื่อยๆ
ขอเน็ตขอเน็ต
สี่สี่ศูนย์สามสี่สี่ครับ
อุ้ย ใช่ค่ะมาดึงเน็ต
ใช่ใช่ดึงกันอยู่ตรงนี้แหละ
สี่สี่ศูนย์สามสี่
โอ้เยอะ
คือถ้าการคะแนนสูงก็คือดี แต่มันขึ้นกับความเร็ว
เรามาแข่งขันค่ะเรามาแข่งขันค่ะใช้เน็ตอะไรคะใช้เน็ตอะไร
ใช้เน็ตอะไร
นี่พี่กัฟ
เต็มเท่าไหร่เต็มเต็มพันแล้ว
เน็ตมันช้า
ผมไม่
ดูในนี้นะดูตรงนู้น
ด่วนครับด่วนครับ เดี๋ยว
ข้อสี่นะคะ อ่าไปต่อ
ได้
ได้ยินอ่าน้องกลัฟคะแล้วเดี๋ยว
ได้ครับ
แฟนๆห้ามใบ้นะคะ
คนคนที่ห้ามใบ้อะไรก็ได้แต่ห้ามพูดคำในชื่อสถานที่ ถ้าไม่อยู่ในชื่อสถานที่ได้หมดเลยอ่า
โอเคครับ
ค่ะ
เริ่มเลยไหมคะ
พร้อมนะคะอ่า จับเวลานะคะ
กางเกง ต่อยมวย
พูดได้
กางเกงมวย
เป็นซื้อของเป็นชื่อสถานี เอ็ม อาร์ ที ก่อนเออเป็นชื่อสถานี เอ็ม อาร์ ที
โอ้โห
ไม่ได้ขึ้นอ่ะ
จตุจักร นครพนม มโนรา บัวลอย ซื้อดอกปากคลองตลาด ลพบุรี เออ
สิบวิสุดท้าย
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ห้า สี่ สามสอง
ลอยกระทง โอ้ได้เยอะได้เยอะแปดจะสิบข้อแล้ววันนี้
นะคะ
ครับ
พร้อมแล้วงั้นเริ่มเลยค่ะ
จับเวลาค่ะ
ดอยสุเทพ แย่แล้ว ดอยหลวงเชียงดาวดอย ดอยอินทนนท์
ไปค่ะคำต่อไปค่ะ
ขนมหวานของไทย
ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง ข้าวเหนียวมะม่วง
อุ้ยสายไทยของไทยเออแป้งแป้ง
ช้างช้างช้าง
อ่ะถนนอาหารจีน
เยาวราช
เลยเลยเลย
อีกสิบวินาทีนะคะอีกสิบวินาที
ช้างช้างเชียงคานเชียง
หมดเวลา ค่ะ อ่า
ไม่ทันไม่ทัน
เดี๋ยวทีมนี้เราตกไปตกคะแนน
โอเคค่ะ
ทุเรียน
เหนือ ใต้ใต้ค่ะใต้กับเชียงรายจังหวัด
เชียงใหม่
วัดใกล้ๆตรงเนี้ย สวยๆโอเค
วัดแก้ว
อ่าที่ภูเก็ต ที่มันมีของหวานที่เขากินอ่ะ
เออแหลมพรหมเทพครับ
อ่าเทศกาลนะ
สงกรานต์สงกรานต์
โอเค อ่าที่กาเพิ่งพาลูกไปอ่ะ ทะเลอ่ะ
หัวหินหัวหิน
โอเค อาหารเส้นก๋วยเตี๋ยวผัด
ผัดไทย
โอเค รถรถ
ตุ๊ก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 
เขาเมื่อกี้แหลมแหลมอ่ะ
เขา
คำว่าขาว
อ๋อ
ฟาวฟาว
เขาเขาที่มันไม่เละอ่ะ
เขา
สิบวิสุดท้ายนะคะ โอเค โอเค ติ๊กตอกติ๊กตอกห้า สี่ สาม สอง หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วนะคะ เอา
ที่สามก็คือทีม
ทีมสามก็คือทีมที่สามค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออธิบายนิดนึงเพราะว่ามันมีเพราะว่าเกมเนี่ยคือใบ้คำแต่เราห้ามพูดคำในชื่อ
อ่า
อย่างเมื่อกี้เชียงใหม่มันมีคำว่าเชียงรายมีเชียร์ ค่ะ
เล่นมา มีสักสิบสิบภาพไหม เอาเอาให้ทีมสองเล่นใหม่ด้วยครับ
โอเค แล้วก็ผู้ที่ชนะเป็นอันดับที่สองเราประกาศที่ที่ได้ที่หนึ่งไปเลยไหม
อ่างั้น เดี๋ยวเราเอาทีมที่หนึ่งกับทีมที่สองมายืนด้านหน้าดีกว่าค่ะ
อ่า
มีมีมีของ
มีของรางวัลให้กับ Lucky Fan ทุกคนนะคะอ่ะ
ได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญทีมที่หนึ่งกับทีมที่สองมา
เดี๋ยวขอทีมที่สาม อ่ะมาเลยนะคะที่สองนะคะ
ทีมที่หนึ่งที่สองมาค่ะ ขอเรียกว่าหนึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนิดนึงว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะอ่าแคนดิเดตของเรานะคะ
แคนดิเดตแคนดิเดต เข้ารอบจับมือ เข้ารอบจับมือนะคะอ่ะพี่เตยคะและผู้ชนะในเกมนี้ก็คือ
ค่ะ ก็คือ
ก็คือ
ทีมที่
หนึ่งค่ะ
ผู้ที่ชนะความรู้สามท่านเมื่อกี้นะคะ
ชิงครับ
ก็คือหมายเลขหกหมายเลขสองแล้วก็หมายเลขสิบแปดนะคะ ออกมาถ่ายรูปร่วมกันเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามีของรางวัลนะคะเขาเรียกว่าเป็นของที่ระลึกจากทางอสทนะคะมอบให้กับ
ใช่ค่ะ
Lucky Fan ทุกคนด้วยนะคะโอเคแต่สำหรับผู้ที่ชนะในเกมแรกนะคะสามท่านรวมถึงทีมที่หนึ่ง
อ่าเกม ใช่ชนะในเกมที่สองนะคะ
อีกสามท่าน อ่าค่ะ
เราก็จะมี
ช่วยร้องด้วยครับ ยัง ออกมาแล้ว
คงไม่ง่ายได้ ทางที่ต้องไป ฝันนะฝันได้แต่ความเป็นจริงนั้นไม่ง่าย มีทั้งความสุข มีทั้งน้ำตา มีทั้งวันที่เป็นของฉันและวันที่อ่อนล้า
ทุกคำที่ปามาฉันยังจำ แม้มันเป็นลมปาก
แต่ฉันไม่จดจำฉันจะเก็บฉันจะเก็บมาผลักดันฉันเดินมาตั้งไกลก็ยังไม่ไกลนะเส้นทางยังอีกไกลและคงไม่ง่ายนะ และคนที่ฉันรักฉันพอจะทำให้สุดและในสักวันฉันคงได้พัก
ฟ้า ทุกทนก็คงผ่านปล่อย ใจ ให้
ลืมทุกๆอย่างทางที่ไกลและยาวนานวันที่ต้องผ่านมากมายเหลือขนา
ไม่ได้ยินอะไรเลย เสียงตัวเองก็ไม่ได้ยินตอนนี้ ข้างหลังเป็นไงครับ อ่าเก่งมาก
เก่งมาก
เยอะ
ไม่ว่ากี่คำถามฉันยินดีที่จะตอบเพราะทุกๆคำถามมันก็คือบททดสอบคำว่ารักจากคนที่รักฉันเพียงเท่านั้นก็เหมือนได้รับการโอบกอด
แม้พรุ่งนี้จะร้ายสักแค่ไหน
แต่เท่าที่ฉันยังไหวฉันก็พร้อมที่จะสู้ต่อ แค่มองฟ้าทุกทนก็คงผ่านปล่อยใจให้ลืมทุกๆอย่างทางที่ไกลและยาวนานวันที่ดีและน้ำตาสิ่งที่ต้องผ่านมากมายเหลือขนา
อยากขอบคุณที่คอยเคียงข้างกันทุกเส้นทางที่เดินทุกความฝันแม้วันนี้ไม่เหมือนในวันนั้นแต่ความห่วงใยจากเธอยังชัดเจนในทุกครั้งฉันอาจจะดีไม่เท่าคนอื่นมั้งแต่ก็ไม่คิดไม่คิดจะกลับหลัง
เพราะสิ่งที่ต้องผ่านมากมายเหลือขนา
เป็นยังไงบ้างคะกับบทเพลงอันไพเราะ
ใช่ค่ะ
ไม่เลย
ร้องตามกันได้ทุกคนเลยเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
โอเคค่ะพี่
เกือบเหงาแล้วเกือบเหงาดียังร้องกันได้โอเค
โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วงการ
คนมาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ความสุขกลับบ้านกันไปนะครับผมแล้วก็เอ่อขอบคุณที่คอย support กันแล้วกันครับผมแล้วก็ฝากติดตามงานต่อไปเรื่อยๆด้วยก็เดี๋ยวจะมีปล่อยออกมาให้ได้รับชมแน่นอนครับผมอดใจรอกันนิดนึงครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งค่ะ โชว์หนึ่งร้อยคนก่อนนะคะ
ได้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวน้องกลัฟยืนอยู่ตรงกลางนี้เลยค่ะเดี๋ยวให้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอเจอกันใหม่นะคะโอเคค่ะ
โอเค
ค่ะ เดี๋ยวให้น้องกลัฟพักผ่อนได้เลยนะคะ
เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรีบรีบวิ่งก่อน
ขอบคุณค่ะ ผู้ที่